Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับมาพบกับรถที่เรียกได้ว่าเป็น sport urban นะครับคล่องแคล่วราคาไม่ถึงล้านนั่นก็คือ GLA 200 คันนี้นี่เองครับ
Doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะและชาว ONE2AUTO ทุกท่านนะครับอยู่กับ Fresh ONE2AUTO วันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับภูมิใจนำเสนอมากครับกับรถ Mercedes-Benz ที่ราคาไม่ถึงล้านเลยนะครับต้องคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้นี่เองครับนะเรียกได้ว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ในเรื่องของทรงที่เป็นอเนกประสงค์แต่เป็นมินินะแล้วก็ขับคล่องแคล่วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าของ Mercedes-Benz นะครับ GLA 200 Urban คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นไฟ LED แบบ High Performance นะ มีทั้งระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีระบบ Auto High Beam มาแล้วด้วยนะครับ คันนี้นะครับมี Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็มาในส่วนของเทคโนโลยีแบบครบๆเลยนะฮะ รวมถึงในส่วนของด้านหน้านะ กระจังหน้าจะเป็นแบบ 2 ชั้นแบบนี้นะครับ มีในส่วนของการตกแต่งแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะ แล้วก็ดาวใหญ่นะครับนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz ของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนของตัว ด้านบนของกระจังหน้านะครับก็จะเป็นดาวจมแบบนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ในทุกคันของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็น 1.6 นะฮะ Turbo Intercooler นะครับ มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 156 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรเลยนะครับ เรียกได้ว่าเล็กนะฮะ แต่ประหยัดและก็ให้อัตราการเร่งที่แรงและดีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวล้อแม็กนิดนึงครับนะล้อแม็กนะครับก็เป็นล้อแม็กเป็นสไตล์แบบ two-tone เนาะก็จะเป็นสีดำนะฮะสลับเงินแบบนี้นะครับ เป็น double five spoke 5ก้านนะครับรวมถึงยางนะครับยางเป็นยาง run flat นิรภัยแล้วนะครับ แล้วก็ขอบยางเป็นขอบยาง 19 นิ้วนะครับ 235/35 นะครับเรียกได้ว่ายางเนี่ยดอกยางครบๆเลยนะฮะสามารถที่จะใช้ได้ต่อยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ประตูนะครับเป็นประตูแบบเปิดปิดจากรีโมทนะครับนี่เราก็มีในส่วนของรีโมทกุญแจนะครับก็เปิดปุ๊บนี่ฮะ นะจะไม่ได้มี keyless go นะครับ แล้วก็มีราวหลังคาที่เป็นตัว สีโครเมียมแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวเส้นสายของด้านข้างของตัวรถคันนี้ครับ ตามผมมานิดนึงครับนี่นะผมบอกได้เลยนะครับ รถเนี่ยสภาพเหมือนใหม่เลยนะ เป็นปี 2015 นะครับ ดูเส้นสายนะครับ ตั้งแต่ด้านข้างรถนะ เข้ามาใกล้ๆเลยครับนะนี่ ผมบอกได้เลยสภาพสวยมาก เส้นสายเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยนะโฉบเฉี่ยวมากเลยครับ และก็ไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันดีกว่าครับ ว่ามีสภาพเป็นยังไงบ้าง ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ด้านท้ายรถของ GLA คันนี้นะครับเรียกได้ว่าทรงเป็นทรงแฮชแบ็กนะฮะให้ความรู้สึกแบบว่าดูสปอร์ตไปในตัวด้วยนะครับ เพราะรถเขาเป็นรถทรงสปอร์ต urban นะครับนะในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับจะมีในเรื่องของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับและคันนี้นะครับมีข้อดีนะครับก็คือ ฟิล์มของเขานะครับติดมาเป็น V-Kool อยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าฟิล์มตัวนี้เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้วนะครับนะ base โลโก้ที่มีคำว่า GLA 200 นะครับแล้วก็โลโก้เบนซ์นะครับรวมถึงไฟท้ายที่เป็นตัว LED แล้วก็การตกแต่งด้วยเส้นสายที่เป็นโครเมียมนะครับนะตรงนี้นะครับด้านล่างกระจังเขาเรียกว่าอะไรกันชนล่างนะครับกันชนด้านท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของปลายท่อที่เป็นโครเมียมนะครับ2ท่อด้วยให้ความรู้สึกสปอร์ตมากเลยนะครับเปิดท้ายมาดูเลยนะครับนะคันนี้บอกก่อนนะครับจุถังน้ำมันนะครับอยู่ที่
Okay.
50 ลิตรนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะฮะและอัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับนะคันนี้นะมีม่านบังของนิรภัยมาให้ด้วยนะครับและพื้นที่นั่งแถว2เนี่ยก็จะมีในส่วนของเป็นสามารถพับได้ 60-40 เก็บสัมภาระได้เพิ่มด้วยเวลาที่นั่งแค่ 2 ที่ด้านหน้านะครับด้านหลังก็พับเก็บของได้เพิ่มนะครับเผื่อว่าจะ
Okay.
นำในส่วนของไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่าสะดวกนะครับเปิดตรงข้างล่างมานะครับก็จะมีในเรื่องของ อุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉินนะเพราะว่ารถคันนี้เป็นยาง run flat นะครับนะตรงนี้ก็ตอบโจทย์นะในเรื่องฟังก์ชันเรียกได้ว่ามาครบแล้วนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของพื้นที่ภายในตัวรถกันดีกว่าครับ ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเลขไมล์ของรถคันนี้น้อยมากนะครับอยู่ที่ 90,000 โลนะครับเรียกได้ว่าเฉลี่ยต่อปีก็ตก 11,000 โลเท่านั้นเองนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็น 3 ก้านนะครับสไตล์เบนซ์เลยนะฮะด้านซ้ายเป็นในส่วนของตัว multifunction ที่ควบคุมในเรื่องของมาตรวัดนะครับด้านขวาเนี่ยควบคุมเครื่องเสียงฮะรับโทรศัพท์ hands-free นะครับมี paddle shift สีดำนะฮะมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะฮะตรงก้านๆเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า limit speed นะครับก็คือจำกัดความเร็วมาด้วยนะครับนะถัดมาตรงกลางนะครับก็จะมีในส่วนของจอ Entertainment ตรงนี้นะครับเป็นจอขนาด 8 นิ้วนะครับสามารถที่จะควบคุมได้จาก เขาเรียกว่า Dial Control นะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดู Dial Control นะครับเรามาดูในส่วนของตัวช่องแอร์ก่อนช่องแอร์เป็นช่องแอร์แบบสปอร์ตนะครับเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะครับให้ความรู้สึกสปอร์ตตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัว Entertainment ตรงนี้นะครับเป็นที่ควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็น Navigation นะฮะวิทยุนะฮะใส่แผ่น MP3 ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะมีการปรับในส่วนของโหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนะที่สำคัญนะครับก็จะมี Memory Seat มาให้ฝั่ง Driver แล้วก็ Passenger นะครับก็คือมี 3 Memory Seat ด้วยกันนะครับสามารถปรับได้ด้วยนะครับนะก็จะเป็น Memory Seat อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สภาพภายในนะครับเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เวลานั่งเนี่ยค่อนข้างสบายเลย ผมนึกว่ามันจะเล็กหรือแคบซะอีกนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของท่านั่งในการขับขี่มากเลยนะครับนะ stitching ได้เป็นสีขาวนะสภาพเบาะหนังสภาพในส่วนของคอนโซลด้านข้างที่การตกแต่งในเรื่องของหนังเนี่ยเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลย รถนี่นะฮะใหม่นะฮะน่าใช้มากเลยในราคาที่ไม่เกินล้านผมว่าใครที่กำลังมองหา Mercedes-Benz GLA นะครับต้องคันนี้เลยนะครับตอบโจทย์แน่นอนครับ ท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือ Mercedes-Benz GLA ที่ราคาไม่ถึงล้านนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่กำลังมองหารถ premium car ในราคาย่อมเยาเลยนะครับเพราะว่าใครกำลังออกรถป้ายแดงในราคาประมาณแบบ 8-9 แสนอยู่อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับนะคันนี้นะครับคือ Mercedes-Benz GLA 200 Urban นะครับเป็นปี 2015 เลขไมล์อยู่ 90,000 โลนะครับเรียกได้ว่าถ้าเฉลี่ยต่อปีนะใช้อยู่ประมาณ 11,000 โลเท่านั้นเองสภาพภายนอกภายในสวยนะครับและเรียกได้ว่าเรามีรับประกันให้ด้วยนะครับ3ปี3ปี 30,000 โลนะครับถ้าเกิดว่าเจอนะครับในส่วนของรถเรานะว่าเป็นรถไฟไหม้จมน้ำหรือตัดต่อนะยินดีคืนเงินเลยนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับราคาป้ายแดงเคยขายอยู่ที่2 ล้านนะวันนี้ ONE2AUTO ขายราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าราคาไม่ถึงล้านนะแล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการผ่อนนะค่างวดต่อเดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะอย่าลืมนะครับใครสนใจนะครับนะบัตรประชาชนใบเดียวนะครับมาจัดไฟแนนซ์กับเรา1ชั่วโมงรู้ผลรับรถไปได้เลยนะครับนะแล้วก็ถ้าใครนะครับสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะติดต่อมาได้ที่ 061-674-5885 นะครับหรือช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ ONE2AUTO นะครับอันนี้ติดต่อเราเข้ามาได้หมดเลยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่บริการข้อมูล 24 ชั่วโมงเลยนะครับอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับเราได้นะครับ ONE2AUTO เรามีเว็บไซต์แล้วนะอย่าลืมนะแล้วก็ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ ONE2AUTO เท่านั้นนะครับ คันนี้นะใครออกรถป้ายแดงนะจะไปซื้อ Civic หรือซื้อ Camry นะคันนี้ 899,000 บาทเรียกได้ว่าน่าใช้กว่าเยอะครับ
When there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.